สวัสดีค่ะ เจอกันกับช่อง Saowanee's Fashion นะคะ เจอกันทุกวันค่ะ จะทำคลิปทุกวันนะคะ ใครสนใจที่จะเรียนรู้วิธีการทำแพทเทิร์นแบบง่ายๆ มาเรียนรู้กันได้เลยค่ะ คลิปนี้จะทำเป็นแพทเทิร์นเสื้อคอวี แขนในตัว ตามคำขอของน้องๆนะคะที่ขอมาเป็นไซส์ XL เมื่อทำเสร็จจะได้รอบสะโพกที่ 48 นิ้ว ถ้าใครรอบสะโพกใหญ่หรือว่าน้อยกว่านี้ ขยับขยายได้เลยค่ะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เตรียมกระดาษมา1แผ่นนะคะ จะทำชิ้นหน้ากับชิ้นหลังอยู่ในแผ่นเดียวกันค่ะ ด้านบน ให้วัดลงมา2 เซนติเมตร ตีเส้นเลยค่ะ ฝั่งเข้าหาตัวจะกำหนดเป็นจุดกึ่งกลางหน้า ให้วัดเป็นความยาวนะคะ ตามความต้องการของผู้สวมใส่ ดิฉันจะกำหนดที่ 61 เซนติเมตร เสื้อแขนในตัว คอวี หรือว่าคอสามเหลี่ยม ซึ่งก็มีสูตรการคิดที่ง่ายๆนะคะ สมมุติว่ารอบสะโพก 105 ไซส์ XL ให้บวก 16 เซนติเมตร แล้วก็หารด้วย 4 ได้เท่าไหร่ก็ให้บวกเพิ่มแขนในตัว จะบวกเพิ่มไปสัก 7 เซนติเมตรนะคะ สมมุติว่าได้ 37 เซนติเมตร ก็กำหนดเส้น 37 เซนติเมตร ชายเสื้อ 37 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันนะคะ จะได้เป็นกรอบสี่เหลี่ยมก่อนนะคะ จุดนี้จะเป็นจุดกึ่งกลางคอหน้า ด้านนี้ก็เป็นจุดรักแร้ ต่อไปก็มาหาคอลึกกันค่ะ จากจุดด้านบนนะคะ ให้วัดลงมา 15 เซนติเมตร เป็นคอลึก ซึ่งใครต้องการให้คอแคบกว่านี้ก็ขยับขึ้นมานะคะ เส้นข้างคอ 10 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ถ้าใครต้องการคอวีแบบมนๆ ก็ให้แบ่งครึ่งนะคะ แล้วก็วัดออกไปสัก 1 เซนติเมตร แล้วก็โค้งเส้นใหม่ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นรูปคอที่สวยดีค่ะ จากมุมนะคะ ให้วัดลงไป 27 เซนติเมตร กำหนดจุดไว้ค่ะ แล้วก็วัดหาเส้นตะเข็บไหล่วัดลงไปอีก 7 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกับเส้นข้างคอค่ะ จากจุดนี้นะคะ ตีเส้นขนานเป็นแนวนอนมาที่กึ่งกลางหน้าค่ะ ซึ่งด้านนี้วัดได้ 27 เซนติเมตร จากมุมก็วัดลงไป 27 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จะเป็นเส้นอก เส้นข้างคอ ให้วัดเข้าครึ่งเซนติเมตร เพื่อคอที่จะได้เรียบสวยไม่อ้า จากจุดนี้นะคะ ก็ให้วัดลง 18 เซนติเมตร จะหาจุดเอวค่ะ แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดสะโพก ซึ่งสมมุติรอบสะโพกที่ 105 เซนติเมตร ให้บวก 16 แล้วก็หารด้วย 4 กำหนดแค่ 30 เซนติเมตรนะคะ จะตีเส้นให้เห็นชัดๆนะคะ ก็จะเป็นเส้นสะโพก เส้นเอว เส้นอก จากเส้นอกนะคะ ให้วัดเข้ามา 4 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกับเส้นตะเข็บไหล่ค่ะ แล้วก็จากเส้นเอวนะคะ ให้วัดออกไป 28 เซนติเมตร เพื่อที่จะโค้งหาแนวเอวและก็แนวสะโพกนะคะ จากจุดนี้นะคะ ก็โค้งแบบลากๆลงมาก่อนนะคะ ในจุดใต้รักแร้นะคะ จะโค้งนิดหนึ่งค่ะ ให้วางไม้บรรทัดนกแก้วนะคะ เพื่อที่จะได้เห็น ภาพชัดขึ้น วางแบบนี้นะคะ ในส่วนของใต้ท้องแขนจะโค้งนิดหนึ่งค่ะ ประมาณนี้นะคะ จุดนี้ก็ที่กำหนดไว้ 28 เซนติเมตรใช่ไหมคะ ก็ตีเส้นลงมาเลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆ ขออนุญาตหมุนนะคะ ในจุดนี้ก็ค่อยโค้งนะคะ โดยที่ให้เส้นกลืนกันค่ะ ซึ่งก็จะได้แบบเสื้อลักษณะแบบนี้นะคะ จะได้โค้งสวยได้รูป แล้วก็ให้วัดขึ้น 2 เซนติเมตร แล้วก็แบ่งครึ่งค่ะ แล้วก็โค้งชายเสื้ออีกครั้งค่ะ ได้แบบนี้นะคะ จากปลายแขนนะคะ ให้วัดลงสักครึ่งเซนติเมตร แล้วก็โค้งเส้นนิดๆนะคะ เพื่อที่ตะเข็บไหล่จะได้สวยงามค่ะ วัดส่วนของสะโพกดูนะคะ รอบสะโพกจะอยู่ที่ 48 นิ้วนะคะ แต่ถ้าใคร รอบสะโพกใหญ่กว่านี้ ก็ขยายได้ค่ะ ขยายออกมานะคะ อาจจะ 1 เซนติเมตร แล้วก็โค้งเส้นใหม่ได้เลยค่ะ ต่อไปก็มาดูในส่วนของชิ้นหลังกันนะคะ ขออนุญาตหมุนนะคะ จากจุดนี้นะคะ ให้วัดลง 2.5 เซนติเมตร แล้วก็โค้งคอหลังค่ะ โค้งเส้นใหม่นะคะ จะได้เห็นเส้นชัด มาวัดรอบคอดูนะคะ ซึ่งสวมหัวได้ค่ะ ก็จะ ได้ 59 เซนติเมตร แต่ถ้าใครต้องการให้คอวี ไม่ลึกมาก ก็ขยับขึ้นมานะคะ ต้องการเป็นคอวีแบบ แคบๆ แต่สวมหัวลำบาก ก็ให้ผ่าด้านหลังนะคะ ก็วัดจากจุดคอลึกลงมาอีก 8 เซนติเมตร แล้วก็ผ่าคอแล้วก็ติดกระดุมคล้องไส้ไก่ 1 เม็ดก็ได้เหมือนกันค่ะ เวลาวางผ้าชิ้นหน้าก็วางสันทบ ชิ้นหลังก็วางสันทบ เผื่อเย็บโดยรอบค่ะ ในส่วนของคอหน้าคอหลัง ก็ทำสาบหลบ ซึ่งดิฉันก็เคยทำอยู่เหมือนกันค่ะ เสื้อสไตล์แบบนี้ เสื้อคอวีแขนในตัว แล้วก็ใช้วิธีการ กูนเล็กๆนะคะ แล้วก็ทำสาบหลบไว้ข้างในประมาณ 0.7 เซนติเมตร ซึ่งก็ทำง่ายดีค่ะ รายละเอียดดิฉันจะเขียนไว้ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม ชอบใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้เจอกันคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ